Down in Chumphon where the ocean meets the sky, Koh Phi Island calling, let your worries fly.
ทริปนี้ผมไปพักผ่อนช่วงปีใหม่ที่ชุมพร แล้วก็ข้ามไปเกาะพิทักษ์ เลยมีโอกาสถ่ายวิวบนเกาะมาฝาก ผมใช้ DJI Action โฟร์ ถ่ายตลอดทั้งทริป กล้องเขาเบา แล้วก็เล็ก ไม่เป็นภาระอะไรเลย กันสั่นก็ไว้ใจได้ ไฟล์ก็สวย กันน้ำได้อีกด้วย ก็เป็นกล้องที่เหมาะที่จะพกไปเที่ยวแบบนี้มากๆ บางทีผมก็เอาไปติดหมวกกันน็อกเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็วางใจได้ว่าทนทาน เพื่อนๆที่สนใจ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นชุด Adventure Combo มันคุ้มมาก มากับแบตสามก้อน ซึ่งใช้ถ่ายได้ทั้งวัน มีเคสมาให้ มีขาตั้งให้ คุ้มค่ามากๆเลยครับ แนะนำเลย
Community so welcoming, living wild and free. Coral gardens shimmer underneath the morning sun. Secret gem of Thailand, come and be the one. Oh, Koh Phi Thai, where the colors come alive. Emerald waters dancing, where the palm trees thrive. No crowds to rush you, just a simple life. Come feel the island rhythm, leave behind the strife.
ที่จะแนะนำอันดับแรกก็เรื่องราคาก่อนครับ ในเดือนมกรานี้ ผมเช็คราคาจาก DJI สิบสาม Store ที่เป็นผู้แทนจำหน่ายโดยตรง Action สี่ ตัวธรรมดา ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ในขณะที่จ่ายเพิ่ม เก้าสิบ บาท เราจะได้เป็นชุด Adventure Combo ซึ่งมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก ส่วน Action ห้า ชุด Adventure Combo ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย Action หก ชุด Adventure Combo ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตามลำดับ ที่ผมแนะนำ Action สี่ ไม่ใช่เพราะมันถูกที่สุด แต่มันเพียงพอและคุ้มค่าสำหรับการถ่ายคอนเทนต์แล้ว โดยส่วนตัวผมชอบสีของ Action สี่ ไม่ชอบ Action ห้า ที่มันทำ เอช ดี อาร์ แรงเกินไป จนดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ ส่วน Action หก ผมไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จาก Open Gate ที่จะเอามา reframe เพราะผมไม่ค่อยได้ถ่ายแนวตั้ง Action สี่ มีไฟล์ โฟร์ เค ที่ใหญ่เพียงพอแล้วสำหรับผม สิ่งที่สำคัญคือมีสี D-Log M ที่ผมสามารถเอามาเกรดสีในตอนตัดต่อได้ เพื่อนๆดูตัวอย่างได้ในคลิปนี้เลยครับ ผมใช้โปรแกรม DaVinci Resolve ในการเกรดสีครับ คลิปหน้าเราจะสรรหาของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ